เออปิดด้าน
หืม
ปิดปิดเสียง
อ๋อแป๊บนึง
เออ โอเค สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาเออทำตามคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าเออ อยากให้สอนเพ้น แอล พี เอส นะ และเราก็ได้ เออ แอล พี เอส ตัวที่เราจะเพ้นแล้ว เพราะว่าเออเรามีตัวนี้ซ้ำนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็น Happy Meal ด้วย เราก็เลยไม่ค่อยจะแคร์มันสักเท่าไหร่ โอเค และสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ สีอะคริลิก เรามีหลายสีเลยล่ะ พู่กันเบอร์ใหญ่ เบอร์เล็ก และ ใส่น้ำที่ใส่น้ำเปล่า และที่ไม่ควรจะลืมเลยก็คือจานสี โอเค เดี๋ยวเราจะเพ้นเอ่อ ชั้นแรกนะ แล้วก็จะตามด้วยชั้นที่สองสามสามเดี๋ยว <laughs> ชั้นที่ สองสามสี่ห้าหกนะ ก็ โอเค ดูกันเลย เรากำลังจะทำสีเทานะ โอ๊ย เปิดไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยละ โอเค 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 ก็จะใช้เบอร์ใหญ่เลย มันก็จะเป็น สีเทานะ เห็นไหม เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนข้าง โอ้ย โอ้ย อืม สีเนื้อสีข้นมากเลย โอ้ยเลอะมือ โอเค เอาไอ้ตามสีนี่ออกไปก่อน เมื่อกี้เราไม่ได้ทำอะไร แค่เต็มจริงสี นี่คือเหตุผลที่เราต้องใช้ที่รอง เดี๋ยวเลย ปิดให้หมดเลย โอเค เอาล่ะทุกๆคน เราก็เพ้นประมาณสองชั้น ก็มันก็เออ ผิวมันก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวคิดว่าโอเคแล้ว ก็ แล้วก็ต้องเพ้นตรงหูด้านนี้ แล้วต้องรอให้มันแห้ง ตรงเนี้ยที่เงาเงาอยู่ และเออระหว่างรอแห้งฉันขอมอบเวลานี้ให้กับเฟรดดี้กับ Springtrap เฮ้ย วันนี้ โอเคทุกคนวันนี้เอ่อฉันจะมาแนะนำ Custom Springtrap โอเค อย่างที่คุณทุกคนเห็นนะ เขาเน่ามาก เออฉันขอโทษ โอเค เราก็ได้ตัว Springtrap กลับมาแล้วนะ เออล่ะเราจะมารีวิว Custom Springtrap กันก็คือเออเราเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนะ เราใช้เวลาสั้นมากๆ เพราะว่า custom นี้ทำง่าย แต่ว่าก็ต้องขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าเออ เออเมื่อคืนเราแบบ เอ้ยเราลืมไปว่า มีคนขออะ แต่ก็เลยไม่ได้ทำแล้วเรามาดูใกล้ๆกัน อย่างที่เห็นเขาอีมา ตา ตาเนี่ยก็แบบโอ้แอบแบว แล้วตัว ก็แบบเขาเก่า ตัว Springtrap เก่ามาก อ่ะ หาง Springtrap เลอะ <laughs> นี่แหละ เอ้า โอ้ยตาย โอเค เรารีวิวแค่นี้แหละ โอเคทุกๆคนฉันรู้สึกว่าเขาแห้งแล้วล่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเพ้นกันเลยโอเคเราจะมาทำเออตากันด้วยโอ้ย สีดำกับสีแดง โอเค เราจะเริ่มด้วย สีแดงก่อน ไม่รู้ทำไม แต่ก็ช่างเถอะ เย่ เราจะใช้พู่กันเบอร์นี้ และสีเทา โอเค เบอร์นี้ เดียวเองตาเบอร์เริ่ม ช่างเถอะ แล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ ดืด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  เห็นไหมนั่น คงต้องเลื่อน ไม่โฟกัสอะ โอเคใส่ตากันเถอะ จ้า ต้องทำพู่กันให้เพรียว เออจ้า ตา ตาเป็นส่วนที่ยากที่สุดในการเพ้นเลย แต่ว่าตาเละไม่เป็นไรนะให้เป็นผีก็ได้ อือเออจ้ะ จ้ะ ตาออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเคเลื่อน โอเคเราต้อง เสริมเติมแต่งมันหน่อย โอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโอเคเย้ ได้แล้ว ตาบิ๊กจัมโบ้ แล้วก็จะทำอีกข้างนะคะ อุชาวีบ โอ้ยโอ้ย เพ้นยาก <laughs> อีชาอียา เราขอไม่บอกวิธี paint eye นะ เอ้ย paint ตาไม่ใช่ paint eye เราไม่ใช่นางอาย เนี่ย <laughs> โอเค เราจะมาเติม detail กันดีกว่าก็ตอนนี้เราก็จะใช้สีเขียวนะ บอกตรงๆสีเขียวนี่เก่ามากเจอที่ชั้นของเราแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครเราก็เลยจิกมา <laughs> เออจ้ะ เราต้องใช้ ผ้าเช็ดไปอีก เรารู้สึกว่าเราบ่นมากเลย บ่นมากแม่เราเป็นนักบ่น นี่มัน เดี๋ยวต้องผสมสีลง ผสมน้ำไม่ใช่ผสมสีโอ้ เออโอเคเราคิดว่ามันออกมาดีได้เลยนะโอเคโอเค เจอเอ้ย แต่คนอาจจะสงสัยว่าเราทำอะไรนะ เออเออเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอตัวไปเช็ดก่อน โอเคเราก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ จุบจุบจุบ แล้วก็ต้อง เอ้ยโย เราไม่รู้ว่าเราเข้าเข้าคันบ้านหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะ เออเลอะโอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลบออกนะ โอเคโอเคโอเค โอเคเรามือสั่นมากๆ โอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน โอเคค่ะแล้วก็กลับมาอีกแล้ว พูดมากี่ครั้งแล้ว โอเคโอเคโอเค นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราคงกลับมา แล้วก็จะมาเพ้นตากัน แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะ เราก็เพิ่มไอ้เจ้าสีเขียวๆนี่ลงไปด้วย เพราะว่าเราคิดว่าถ้าทำในกล้องมันก็อาจจะช้าไปนะ โอเคไม่บ่นมากแล้ว เราไม่บ่นมากแล้วมาใช้สีดำกัน โอเค เอ้ย แป้งมันบานจังเลย โอเค อาจจะไม่รู้ว่าเราแปรงมันบาดมากเลยอะ โอ้ย โอเค โอเค โอ้ย ต้องระวังหน่อยแล้ว ออกมาแย่จัง เราก็เพิ่มลายเข้าไปนะ เราทำที่กล้องไม่ได้เพราะว่ามันยากไป <laughs> เฮ้ย เราจะมาเติมแสงสะท้อนสุดแอบแบลที่ตากันนะ เย้โอ้ยน่ารัก <laughs> เย่ น่ารักอ่ะ โอเค เรามาดูรอบๆตัวมันกัน ตัวนี้ก็ ตามก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่ตา แอล พี แบบของ แอล พี เอส นะ ตัวนี้ก็ มันจะเป็นแบบเหมือน พูดป่านะ มันก็จะตัวเป็นหิน อืม นะ เราชอบเพ้นอะไรแฟนซีแฟนซีนะ ขอโทษนะที่มาช้ำ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ทำรู้ไหมใช้เวลาเท่าไหร่หนึ่งสัปดาห์กว่าจะทำได้ ตัวนี้ชอบมาก ตรงนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวสกังนะ แต่ว่าเราเอาเคลย์ใส่หรือว่าดินปั้นนะ ดินปั้นใส่ แล้วเราก็ให้เป็นจิ้งจอกเก้าหางสวยมาก ตายแล้ว โอเค ตัวนี้ก็เป็นพูดป่านะ ตัวนี้ก็มีตาแดงแล้วก็ มันเหมือนมีต้นมอสขึ้นตามตัวนะ เพราะว่ามันเป็นหิน มัน มันแบบ มัน มันเหมือนเป็นพูดหินอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ไม่รู้ แล้วมันก็มีรอยแตก ตรงหน้า ก็โอเค ตรงเท้าก็มีเหมือน ดำๆนะ ตรงหูก็มี ชอบมากเลย โอเค สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ โอเค เรา เอ่อ ช่วย ถ้าใครมีชื่อดีๆให้ตัวนี้ให้เขียนไว้ในคอมเมนต์นะ แล้วถ้าชื่อไหน เอ่อ โดนใจเราที่สุด เราก็จะให้เป็นชื่อตัวนี้ไปเลย โอเค บ๊ายบาย แล้วต่อไปเราก็ต้องทำความสะอาดพวกนี้หมดเลย โอเค เราลืมบอกไปเราลืมตรงคิ้วนะ เราก็เลยเอาปากกาเขียนเลย นี่ นี่ แล้วมันก็มีคิ้วแล้วนะ เห็นไหม ไม่ไม่ขอบตาขอบตาไม่มีคิ้ว โอเค แล้วก็อย่าลืมทิ้งชื่อไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย